สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับผมเด็กชายเต้ย วันนี้ผมขอ ถ้าเรียกทำคอนเทนต์ที่อ่าไม่ได้เกี่ยวกับ อาร์ โอ คลาส สามแล้วกันครับ คือวันนี้ผมจะมาแนะนำ แล้วก็พูดถึงวิธีอะไรต่างๆที่สำหรับคนที่อยากจะเล่น อาร์ โอ Online Landverse ครับ Thailand อืม ซึ่ง ตัวของ อาร์ โอ แอล นะ ผมขอเรียกย่อๆแล้วกัน อาร์ โอ แอล เนี่ย จะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับว่าอิงจาก อาร์ โอ คลาส สาม คือปลายทางก็คือเป็นคลาสสามแหละครับ แต่ว่าโดยที่เขาจะเริ่มจาก คลาสแรกคลาส สองจุดหนึ่ง ก็คือซึ่งจะมีเป็นมีทั้งหมดก็คือ อ่า Knight อ่า Assassin ตัวของ เอ่อ Archer อ่าไม่ใช่ Archer สิ Hunter แล้วก็ อืม ตัวอะไรอีกนะ อ่า Priest อ่า พ่อค้า พ่อค้าชื่ออะไร เดี๋ยวผมจำชื่อพ่อค้าไม่ได้ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู โอเค มีทั้งหมดก็คือ หก อาชีพเปล่า ห้าหรือหกอาชีพ หก อ่ะ ห้าอาชีพเป็นหลัก โดยที่ความแตกต่างของ อาร์ โอ แอล กับ อาร์ โอ คลาส สาม เนี่ย ผม เอาส่วนตัวผมคิดว่ามันมีห้าแบบแล้วกันครับ เดี๋ยวผมอาจจะไล่ให้ฟังก่อน คือหนึ่งเลยก็คือ ตัวเนี้ยมันมีระบบบอทครับ คือทุกๆ ทุกๆเกมแหละผมว่ามันมีระบบบอทหมด แต่ว่านี่ก็คือการที่เขาอนุญาตให้เราบอท โดยที่บอทของเขาคือซื้อมาจากตัวเกม ตัวเกมเป็นคนขายเอง เหมือนเกมที่เป็นปัจจุบันที่เป็นใน โทรศัพท์หรือในมือถืออย่างเงี้ยครับ ที่สามารถบอทได้ แต่รายละเอียดของบอทเนี่ยผมอาจจะไม่ได้พูดลงลึกไป แต่มันทำให้เรา ไม่ได้ทุ่มเวลาหรือว่าสำหรับคนที่ไม่มีเวลาเนี่ยพอที่จะเล่นได้ครับ สอง อาร์ โอ แอล เนี่ยครับ เป็นเกม เอ็น เอฟ ที เป็นเกมอยู่ในพวกแบบ ถ้าพูดถึงนะ ให้ภาพรวมก็คือไอ้คริปโตคริปโตอะไรพวกนั้นนะครับ คืออยู่ในโลกเมตาเมตาเวิร์สอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าความสามารถพิเศษมันเนี่ยก็คือมันสามารถ earn ได้โดยวิธีต่างๆ เช่น ระบบขุดแร่ที่สามารถเอาแร่ adamantite เนี่ย ไปแลกเป็น อ่าเหรียญ ยู เอส ดี ที อะไรอย่างเงี้ย ไปก็คือไปแลกเป็นเงินเงินสกุลของดอลลาร์แหละครับ แต่ก็ยังเป็นอยู่ในระบบของคริปโตเคอเรนซีนะ แล้วก็สามารถ mint item ไปเป็น ไอเทม เอ็น เอฟ ที ขายในตลาดกลางของเขา ซึ่งผมเนี่ย อาจจะไม่ได้มีรูปให้ดู แต่ว่าเอาเป็นว่าผมคร่าวๆให้ประมาณนี้ครับ ส่วนอันที่สามก็คือ ตัวของ อาร์ โอ แอล เนี่ยครับ monster จะไม่ drop ขยะ อะไรทั้งสิ้น ไม่ใช่แล้วราคาขยะของเซิร์ฟนี้มันมีจำนวนแค่หนึ่งเซนีเท่านั้น แต่มันจะมีระบบระบบหนึ่งขึ้นมา เขาเรียกว่า กล่อง loot อ๋อ <laughs> พูดผิด ขอโทษครับ ขอโทษ Monster Loot Box ไอ้ Monster Loot Box ตัวนี้เนี่ย มันจะ drop เมื่อเราตี monster ตาย พอ monster ตายปุ๊บ drop ปุ๊บ เราเปิดกล่องของของของเวลเวลนั้นๆ ตัวนั้นๆ เราจะได้ item มาชิ้นหนึ่ง ประมาณว่าชิ้นหนึ่ง แล้วก็เงินอีกส่วนหนึ่ง ซึ่งมันเป็นระบบที่ต่างจาก อาร์ โอ Class สาม ครับ ในมุมมองผม อ่ะ อันที่สี่คือระบบสัตว์เลี้ยง ซึ่งระบบสัตว์เลี้ยงเนี่ยครับ มันเป็นระบบที่มี อาร์ โอ Class สาม ก็มี แต่ระบบสัตว์เลี้ยงของตัวนี้มันมีขั้นบันได มีเกรด มี rank ว่าตัวไหนเป็น rare ตัวไหนเป็น epic ตัวไหนเป็น legendary อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วสามารถ evo โดยการผสมกันอะไรอย่างเงี้ยได้ครับ แต่ว่ามันมีเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยครับ ผมคิดว่าเดี๋ยว จริงๆแล้วน่าจะมีหลายๆช่องพูดถึง แต่ถ้าสมมติว่าอะไรยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน ถ้าเกิดว่ามันรู้สึกว่าเพื่อนๆสนใจอะไรกันอย่างนี้ครับอ่ะ ระบบถัดมาที่ผมคิดว่ามันเป็นระบบหรือเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีเลย คือ เป็นการที่มี map พี วี พี ในเกม เป็น map ที่ต้องแย่งชิงทรัพยากร ไอ้ทรัพยากรตัวนั้นผมก็เคย ผมก็พูดไปเบื้องต้นแล้วก็คือตัวที่เราไปขุดแร่แหละครับ map ที่ขุดแร่จะเป็น map ที่สามารถ พี เค ได้ โดยแร่ Adamantite เนี่ยมีค่า ในเกมนี้ค่อนข้างสูง เราทำได้หลายๆอย่างทั้งตีบวก ทั้งเอาไปอัปเกรดอะไรหลายๆอย่างครับ ทุกๆอย่างใช้ออฟก็ใช้เหมือนกันถ้าผมจำไม่ผิด ก็คือแร่ Adamantite เป็นแร่ที่ มีคุณค่าและเป็นสิ่งที่ ต้องครอบครอง ซึ่งมันก็จะผูกไปผลกับว่ามีกิลเกิดขึ้น การมีกิลเกิดขึ้นต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะทำให้ guild war เดือดขึ้น ซึ่งผมว่า guild war เนี่ยค่อนข้างที่จะมีผล เขาเรียกยังไง มีผลตอบแทนที่ผมว่าสมน้ำสมเนื้อ ระดับหนึ่ง ผมก็เลยคิดว่า เอ่อดูจากรายชื่อนะครับ คิดว่าเอ่อกิลส่วนใหญ่น่าจะ เป็นกิลมืออาชีพทั้งนั้น แล้วก็คิดว่าน่าจะสนุก ถ้าเราแค่เป็นคนดูเราก็สนุกแล้ว ยิ่งเข้าร่วมเรายิ่งมีคอนเทนต์ เอ่อ เราเรายิ่งจะได้รับความสนุกต่างๆ ถ้ามีเวลา ซึ่งภาพในจินตนาการหรือสิ่งที่ผมเคยเห็นเนี่ย มันค่อนข้างที่จะสนุกสนานมากครับสำหรับ อาร์ โอ แอล ที่ผมคิด อ่ะ ส่วนถัดมาผมขอพูดถึงเรื่อง การเริ่มต้นใน อาร์ โอ แอล ครับผม ซึ่งผมเนี่ยขอ ใช้ความคิดเห็นส่วนตัวนะ คือความคิดส่วนตัวว่าผมแบ่งออกมาเป็นทั้งหมด สาม ประเภท คือ หนึ่ง ครับ สายที่ตั้งใจมาหาเงินจากตัวเกม หรือเขาเรียกว่า earn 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 การลงทุนออกไป ซึ่งมันก็แบ่งมาเป็น สอง ช่วง ผมขอเรียก สอง ช่วงแล้วกันว่าช่วงก่อน อ่าช่วงเริ่มแรก ทั้งก่อนที่จะตัวเกมจะเปิดแล้วก็ตัวเกมเปิดแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งทั้งสองแบบเนี่ยจะต้องเอ่อลงทะเบียนล่วงหน้าอะไรทั้งหมดทุกอย่างคือมันจะมีคอนเซปต์มันแต่ถามว่า อ่าผมไม่อยากจะเจาะลึกในตอนนี้ซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจเรื่องนี้สามารถเม้นได้แล้วเดี๋ยวผมไปตอบหรือไม่งั้นถ้ามีคน อ่าต้องการรู้เรื่องนี้เยอะๆเดี๋ยวผมจะได้ทำคลิปแยกออกมาว่า รูปแบบของการสายหาเงินเป็นยังไงแต่คิดว่าผมน่าจะทำครับเอาเป็นว่ามันมีทั้งช่วงแรกแล้วก็ช่วงข้างหลังมันขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกตัวละครยังไงถ้ามองแค่ระยะสั้นกับระยะยาวอะไรเงี้ยครับมองมุมนั้นนะครับ สำหรับสายหาเงินแล้วอันที่สองผมขอเรียกว่าสายคอนเทนต์ก็คือ ความหมายของสายคอนเทนต์ก็คือทำเข้าไปเล่นเป็น solo player หรือเป็นปาร์ตี้แล้วก็เน้นลงดัน ล่าบอสนู่นนี่นั่นผมเรียกพวกนี้ว่าสายคอนเทนต์หมดเลยเพราะว่าเป็นการเล่นคอนเทนต์กิจกรรมต่างๆอะไรในแนวนี้ครับ ซึ่งตัวละครเนี่ยผมแนะนำว่า ให้เล่นตัวละครที่อยากจะเล่นก่อนเพราะว่า พอไปสักพักหนึ่งหรือว่าเดี๋ยวพอเริ่มไปสักพักครับมันจะมีระบบหนึ่งเข้ามาคือระบบการปั้นตัวละครที่ต่างจากเซิร์ฟอื่นๆครับ ซึ่งการปั้นตัวละครประเภทอื่นแต่ว่าเชื่อมโยงกันมันจะให้เขาเรียกว่าคุณสมบัติหรือความสามารถวิเศษเพิ่มเข้าไปในตัวละครต่างๆอย่างเช่นผมยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นผมอาจจะแค่สมมุตินะครับว่าเราปั้น แอดมาเราเราอาจจะได้ เอ็ม เอ ที เค เพิ่มต้นหรือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์หรือว่าเป็นตัวเลขเลยอะไรเงี้ยครับเพิ่มมานิดหน่อย จากปกติที่เราไม่มีมาเลยถ้าเราปั้นถึงเวลจำจำนวนที่เขาบอกเก้า เก้าสิบ เก้าสิบเก้าหรือว่าแปดสิบอะไรเงี้ยครับเลเวลนะครับ อ่ะครับถัดถัดไปก็คือสายสุดท้ายนะที่ผมจะพูดถึงคือสาย Guild War ตัวสาย Guild War เนี่ย ตัวของตัวละครอาจจะต้องอิงตามความต้องการของกิลด์นั้นๆนะครับผมก็เลยไม่สามารถลงลึกได้แต่ เอาเป็นว่าพอเราเข้าไปร่วม Guild War เนี่ยมันจะมีผลประโยชน์ไม่มากก็น้อยใน Guild War แน่นอนครับมันทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่ามีเหตุผลในการที่เราไป war ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเหมือนกันทุกที่ไหมแต่ว่าที่นี่จะค่อนข้างที่ผมรู้สึกว่าชัดเจน แล้วผลประโยชน์มันไม่ได้มีแค่การ war เท่านั้นถ้าตัวกิลกิลนั้นๆเขาสนใจเรื่อง Adamantite การครองเหมืองเราก็จะได้ผลสองต่อในการทำอะไรแบบนี้ซึ่งมันเป็น map ที่ไปต้อง พี เค กันใช่ไหมครับก็เหมือนอย่างที่ผมบอกว่าถ้าคุณครอบครองได้ คุณก็ได้ผลประโยชน์ส่วนใหญ่ของพื้นที่นั้นไปของการกระทำทั้งหมดซึ่ง มันเป็นอะไรที่ผมคิดว่ามันทำให้ตัวเกมค่อนข้างไม่ตายด้านจนเกินไปครับอ่ะครับ อันนี้น่าจะโอเคแล้วทั้งหมดนี้ก็น่าจะสรุป ถึงช่วงสรุปแล้วครับคือผมสรุปนะครับว่า rol เนี่ย เป็นเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งของ อาร์ โอ Class สาม อาร์ โอ ซี อะไร อาร์ โอ ทุกอย่างเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่น่าสนใจครับ โดยที่มีระบบ ต่างๆเข้ามาใหม่ๆเพื่อรู้สึกว่าลบจุดด้อยของ ตัวของที่เคยผ่านผ่านมา ซึ่งถ้าเพื่อนๆพี่ๆสนใจที่จะไปเล่นเนี่ยครับ ผมแนะนำให้ลงทะเบียนล่วงหน้านะครับ ก่อนวันที่ สิบเอ็ด เดือนกรกฎานี้ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์หรืออะไรไว้ที่ description ครับผม แล้วผมขอแนะนำอีกเรื่องนึง ถ้าพี่ๆพอที่จะรู้สึกว่าอยากจะลงทุนกับเกมนี้ให้คุ้มค่าคุ้มราคา ผมอาจจะลงคลิปนี้ช้าไปหน่อย แต่ภายในวันที่ เจ็ด กรกฎานี้เป็นวันสุดท้ายในการ Pre-sale โปรโมชั่นอะไรต่างๆของเขา ซึ่งผมจะยกตัวอย่างอยู่ สองสาม อย่างก็คือ ยกตัวอย่างของแพ็คร้อยออนครับผม ซึ่งเราจะได้ทั้ง วี ไอ พี สามสิบ วัน แล้วก็บอทเจ็ดวันมาใช้อื่นๆอีก ของอื่นๆที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันคุ้มค่าเมื่อเราซื้อโปรเข้าไปแล้วเหรียญก็ยังได้เท่าเดิม ผมคิดว่าถ้าซื้อตอนนี้จะคุ้มกับหลังจากที่เปิดไปแล้วเราไปซื้อที่หลังครับ ผมก็เลยคิดว่าถ้าเป็นไปได้ ถ้าพวกพี่สนใจกันก็ลองพิจารณาเรื่องนี้ดูครับ อ๋อ ผมลืมไปว่าตัวลงทะเบียนล่วงหน้า ผมย้ำเป็นอีกรอบนึง วันที่ สิบเอ็ด นี้คือวันสุดท้าย สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ มันแจกเยอะจริงๆ แล้วมันมีความสำคัญ เพราะว่าถ้าคุณจะ ถ้าพี่ๆจะเล่นสายฟรี ผมแนะนำว่าการที่เรามีไข่ไว้ใน ไอ ดี ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย เพราะมันแจกไข่เยอะมาก เดี๋ยวผมขึ้นรายละเอียดให้ดูนะครับ ว่ามันแจกอะไรบ้างยังไงยังไง แล้วก็ถ้ายังไงผมฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คอนเทนต์หน้า บ๊ายบาย